มีงบอยู่ประมาณ 3-7,000 บาท อยากได้มือถือ vivo ที่เปิดตัวใหม่ ดีไซน์สวยแถมสเปคคุ้ม และน่าใช้จะมีตัวเลือกไหนบ้าง แนะนำ 4 อันดับมือถือ vivo ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แต่ราคาประหยัดมากๆ เริ่มต้นที่ 3,000 บาท แต่ละรุ่นจะมีจุดเด่นหรือว่าน่าสนใจยังไง เพื่อไม่ให้เสียเวลา ตัวแรกหรือว่าอันดับที่ 4 ของเราก็คือ vivo Y04 เปิดตัวมาสดๆร้อนๆ กับหน้าจอ LCD 6.74 นิ้ว ความละเอียด HD+ เป็นจอ refresh rate 90 Hz สว่าง 570 nit และ Android 14 CPU Unisoc T7225 มาพร้อมกับ RAM 4 GB ความจำมีให้เลือก 64 และ 128 GB แล้วก็เพิ่ม Micro SD card ได้ มีกล้องหลังคู่ตัวหลัก 13 ล้าน และตัวที่ 2 เป็นกล้อง AI กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power รองรับ Wi-Fi 5 GHz ทนน้ำ IP64 มีความแข็งแรงทนทานในระดับ Military Grade แต่มีลำโพงแค่ตัวเดียว แล้วก็มีแบตมาให้ค่อนข้างเยอะถึง 5,500 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 15 วัตต์ เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นที่ 3,299 บาท แต่ถ้าอยากได้ความจำเยอะขึ้นเป็น 128 กิก ก็จะมีราคา 3,799 บาท สำหรับคนที่ชอบมือถือ vivo อยากได้ตัวใหม่ล่าสุดที่มีราคาถูกที่สุดของ vivo ในปัจจุบัน ขอแค่หน้าจอใหญ่ มีความแข็งแรงทนทาน กันตกกันกระแทกได้ดี ทนละอองน้ำได้ และเน้นที่แบตทนกับใช้งานทั่วไปเป็นหลัก ไม่ได้เน้นเล่นเกม รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ ในส่วนความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป โดยรวมถือว่าตามเรทราคา มีความลื่นไหลที่เพียงพอกับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน แต่ในส่วนการเล่นเกม ถ้าเป็นเกมระดับกลางอย่างพวก Free Fire หรือว่า ROV ก็ปรับต่ำๆพอถูไถได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะเอามาเล่นเกมแบบจริงจัง ก็แนะนำเป็นตัวอื่นจะดีกว่า มาต่อกันเลยกับอันดับที่ 3 ของเราอย่าง vivo Y19s ก็เป็นมือถือดีไซน์สวยสเปคคุ้มตัวใหม่ล่าสุดของ vivo ที่มากับหน้าจอ IPS LCD 6.68 นิ้ว ความละเอียด HD+ พร้อมกับ Refresh Rate 90 Hz แล้วก็ความสว่าง 1,000 นิต และมากับ Android เวอร์ชัน14 ในส่วน CPU เขาจะเป็น Unisoc T612 เริ่มต้นที่ RAM 4 GB ความจำ 64 และสูงสุดที่ RAM 6 ความจำ 128 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ ในส่วนกล้องหลังจะมีด้วยกัน 2 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน และกล้องวัดระยะ 0.08 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power รองรับ Wi-Fi 5 GHz แถมยังมีลำโพงคู่ ทนละอองน้ำ IP64 และมีความแข็งแรงทนทานในระดับ Military Grade พร้อมกับแบต 5,500 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 15 วัตต์ ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคา 3,999 บาท แต่ในช่วงโปรโมชั่นหรือตอนลดราคาต่างๆ ก็จะขายไม่ถึง 3,500 บาท แต่ถ้าอยากได้ความจำเยอะขึ้น ก็จะมีราคาแพงขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนที่ชอบ vivo และมีงบจำกัด ผมอยากจะบอกว่า Y19s รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด คุ้มที่สุดและน่าใช้ที่สุดในปัจจุบันสำหรับคนที่มีงบจำกัดแต่ชอบ vivo เพราะได้ทั้งดีไซน์สวย ลำโพงคู่ แข็งแรงทนทาน ทนละอองน้ำ แบตเยอะกล้อง 50 ล้าน เป็นรุ่นใหม่ ฟีเจอร์ครบและราคาถูก ถ้าเน้นใช้งานทั่วไป อยากได้ความครบ แบตอึด สวยแถมยังกันตกกันกระแทกได้ และเน้นความคุ้มค่าเป็นหลัก ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ในส่วนความลื่นไหล ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับการเล่นเกมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก เนื่องจากราคาถูก แต่ถ้าเป็นเกมกราฟิกกลางๆ อย่าง Free Fire ROV ปรับต่ำหรือปรับกลางก็พอเล่นได้เหมือนกัน ไปต่อกับอันดับที่ 2 ของวันนี้อย่าง vivo Y29 ก็เป็นมือถือตัวใหม่ล่าสุดของ vivo ในเรื่องของราคาอาจจะไม่ได้ประหยัดมาก แต่ก็ไม่ได้แพงเกินไป มากับหน้าจอ IPS LCD 6.68 นิ้ว ความละเอียด HD Plus Refresh Rate ให้มาสูงถึง 120 Hz พร้อมกับความสว่าง 1,000 นิต และ Android 15 เวอร์ชันล่าสุด ในส่วน CPU จะเป็น Snapdragon 685 ได้แรม8 กิก มีความจำให้เลือก 128 และ 256 กิก แถมยังเพิ่ม Micro SD card ได้ โดยจะมีกล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz ทนน้ำ IP64 มีลำโพงคู่ และมีความแข็งแรงทนทานในระดับ Military Grade อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาก็คือ แบตเยอะถึง 6,500 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 44 วัตต์ โดยจะเริ่มต้นที่ราคา 5,999 บาท สำหรับราคาก็ตามที่ได้บอกไปว่าไม่ได้ประหยัดมากแต่ก็ไม่ได้แพงเกินไป ถ้าเทียบกับ vivo Y19s ราคาที่แพงขึ้นประมาณ 2,000 บาท มีอะไรดีกว่า อย่างแรกก็คือแรมเยอะกว่า CPU แรงกว่า กล้องความละเอียดสูงกว่า แบตเยอะกว่า ชาร์จไวกว่า และ Android ใหม่กว่า สเปคในส่วนที่เหลือก็จะมีความคล้ายกันทั้งในเรื่องของหน้าจอ ลำโพง ความทนทาน และฟีเจอร์เสริมต่างๆ ถ้าเน้นแค่ใช้งานทั่วไป เน้นประหยัดงบและความคุ้มค่า ส่วนตัวมองว่า Y19s จะดูคุ้มกว่า แต่ถ้าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา Y29 ที่สเปคดีกว่า ก็จะน่าสนใจมากกว่าเหมือนกัน ในส่วนความลื่นหรือว่าการเล่นเกม อาจจะแรงกว่า Y19s ก็จริง แต่ก็เพียงพอแค่กับการใช้งานทั่วไป ไม่ได้แรงกว่ามากมายอะไรขนาดนั้น และเล่นได้ดีแค่เกมกราฟิกกลางๆ และแล้วก็มาถึงจนได้สำหรับอันดับที่ 1 อย่าง vivo Y39 5G ก็เป็นมือถือ 5G ตัวใหม่ที่ถูกที่สุดของ vivo ในปัจจุบัน มากับหน้าจอ IPS LCD 6.68 นิ้ว ความละเอียดยังให้มาแค่ HD Plus แต่มากับ Refresh Rate 120 Hz และสว่าง 1,000 นิต พร้อมกับ Android 15 ในส่วน CPU จะเป็น Snapdragon 4 Gen 2 ได้ RAM 8 GB และความจำ 256 GB แต่ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ โดยจะมีกล้องหลัง 2 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน และตัวที่ 2 เป็นกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power จุดเด่นของเขาก็คือ รองรับ 5G Wi-Fi 5 GHz ทนน้ำ IP64 มีความแข็งแรงทนทานในระดับ Military Grade แต่ได้ลำโพงแค่ตัวเดียว แล้วก็มีแบตเยอะถึง 6,500 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 44 วัตต์ ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคา 7,999 บาท แต่บางร้านก็ลดเหลือแค่ 6,999 บาท ถ้าชอบมือถือ vivo และอยากได้ตัวใหม่ที่แบตอึดชาร์จไว แถมยังทนทานใช้งานลื่น และเน้นที่รองรับ 5G เป็นหลัก ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย จุดเด่นของเขาอาจจะไม่ได้เยอะมาก ถ้ามองแค่สเปค อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่นในเรทเดียวกัน แต่อย่างน้อยก็มีจุดเด่นแล้วก็จุดขายเฉพาะตัวที่ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจสำหรับความลื่นไหล ถือว่าเพียงพอมากๆกับการใช้งานทั่วไป ในส่วนการเล่นเกมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่เกมกราฟิกกลางๆ อย่าง Free Fire แล้วก็ ROV ปรับสูงก็ยังพอเล่นได้ แต่จุดที่ผมไม่ชอบจริงๆ แล้วก็ถือเป็นข้อพิจารณาด้วย ก็คือหน้าจอความละเอียดแค่ HD Plus ซึ่งไม่ควรจะมีในมือถือราคา 7,000 บาท ชอบหรือว่าสนใจมือถือ vivo รุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูตามห้าง หรือว่าศูนย์ vivo มีเยอะแยะทั่วประเทศเลย แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากสั่งออนไลน์แต่กลัวจะโดนโกง กลัวจะไม่ได้ของแท้ เพื่อความสะดวกและความปลอดภัย ก็สั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกร้านที่อยู่ใต้คลิปก็ผ่านการตรวจสอบ แล้วก็คัดกรองมาอย่างดี ปลอดภัยแล้วก็ขายของแท้แน่นอน ก่อนจบคลิปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ได้มือถือที่ถูกใจในราคาที่ชอบ และตอบโจทย์การใช้งานสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ